เช็คอินหน่อยครับ
อ่ะ ห้องลูกค้าอยู่ชั้น4ห้อง A เตียง9นะคะ
ไม่มีลิฟต์นะเดินอย่างเดียวโอเคครับ อ่ะเราก็ได้ บัตรเข้าห้องพักมาเรามาแล้วนะครับอยู่ชั้น4นะเตียง9ไปครับเดินยาวๆโอเค <laughs> ถือว่าออกกำลังกายก่อนเข้าที่พักเลยโอ้ทางเข้าดีมากนะ บันไดกว้างดีมากเลย อ่ะถึงนะครับชั้น4ของเรา โอเคครับ แล้วเราก็ได้จักรยานมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการทำก็งงนิดนึงนะ <laughs> เป็นจักรยานที่ใช้แบบแอปสแกนครับมาปั่นจักรยานเที่ยวเชียงใหม่กันดีกว่า <laughs> เราก็ปั่นจักรยานมากินข้าวซอยก่อนนะฮะจะได้มีแรงเที่ยวนะนี่ วันนี้เราจะมาปั่นจักรยานเที่ยวในคูเมืองเชียงใหม่กันครับ โดยจักรยานที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นเนี่ยแหละจักรยานที่ เช่าผ่านแอปนะ ในคูเมืองเชียงใหม่นี่แม่งรถเยอะว่ะ <laughs> เป็นการปั่นที่ต้องระมัดระวังสูงเลยนะฮะเนี่ย ทุกทีไปปั่นที่แพร่ที่เชียงรายนี่แบบรถโล่งมากนะ แล้วก็ถึงจุดแรกของเราแล้วนะครับ ก็คือที่วัดพระสิงห์นั่นเองเราปั่นเข้าไปเลยครับผมเราเป็นจักรยานแล้วก็ทะลุทะลวงเข้าไปนะโอ้โหว่าไงงดงามนะฮะปั่นรถชมวัดก่อนดีกว่านะใช้จักรยานนี่สบายจริงนะเราปั่นแทบจะรอบวัดอยู่แล้ว <laughs> ทุกทีนี่มาหลายรอบนะฮะแต่ไม่เคยปั่นแบบ ไปรอบวัดเลยเพราะวัดใหญ่อยู่นะฮะวัดพระสิงห์เนี่ย เราก็มาถึงวัดพระสิงห์แล้วนะฮะหลังจากที่งงกับแอปจักรยานอยู่พักหนึ่งนะ <laughs> คือเราไม่ค่อยเข้าใจนะว่า ระบบเป็นยังไงนะเวลาจอดก็ต้องหาตัวสแกน QR code จุดจอดด้วยนะ คือเราดูในแมปมันก็ตรงแล้วไงปรากฏเอ้ยทำไมไม่ให้ยอมจบรายการวะอ๋อดีนะนี่มีน้องมาบอก โอเคไปเที่ยวกันดีกว่าครับจุดแรกของเราคือ วัดพระสิงห์นะฮะ ก็หลังจากที่เรางงงวยกับ App Anywheel นะครับแอปเช่าจักรยานอยู่พักใหญ่ๆตอนนี้พอจะเริ่มเข้าใจบ้างเล็กน้อยแล้วก็จะมาอธิบายก็คือเราก็สมัครแอปให้เรียบร้อยนะแต่เราก็มาสแกนครับง่ายๆแค่นี้เอง เพียงแต่ว่าเขาจะมีข้อกำหนดว่า ในการปั่นแต่ละครั้งเนี่ยต้องไม่เกิน30นาทีนะถ้าเกินเนี่ยก็จะคิดตังค์เพิ่มพูดง่ายๆว่า10บาท30นาทีแต่ถ้าเราซื้อแบบหัววันก็คือวันละ50บาทเนี่ยคุณจะปั่นกี่ครั้งก็ได้แต่ว่าต้องภายใน30นาทีต่อครั้งนะพูดง่ายๆว่าปั่นไปไม่เกิน30นาทีแล้วต้องจอดเพื่อเปลี่ยนคันใหม่ประมาณนั้นหรือจะเอาคันเดิมก็ได้แต่ต้องจอดล็อกล้อเริ่มขบวนการใหม่ประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะปั่นไปกิน แคปหมูเดี๋ยว <laughs> เขาจะบอกปลดล็อกเห็นไหมปลดล็อกปั๊บอันนี้ก็จะจื้อนี่เป็นไงเราก็จะได้จักรยานไปปั่นกันแล้วนะฮะในระยะเวลา30นาทีนะโอเคไปกันเลยดีกว่าวันนี้ที่ผมมาปั่นนี่เป็นวันอาทิตย์นะฮะ ดูรถก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรเท่าไหร่นะเพราะส่วนใหญ่ร้านค้าเขาก็จะปิดไง แต่ตอนแรกที่เราวิ่งอยู่แถวๆในคูเมืองนี่ก็ค่อนข้างพลุกพล่านอยู่ ผมว่าด้านหน้านี่แหละน่าจะเป็นทางที่เข้าไปสู่ตลาดได้แล้วนะ เราจะเข้าไปกันครับ ไปแล้วนะจ๊ะ <laughs> ต้องว่องไวหน่อยนะฮะดูซ้ายดูขวาให้ดี เราจะปั่นไปในตลาดไปหาซื้อแคปหมูกับน้ำพริกหนุ่มกินกันเลยนะ ทุกทีเขาชอบซื้อแบบของฝากใช่ไหมแต่ผมอะ กินของฝากวันแรกที่เรามาถึงเลยกินก่อนเลย ส่วนซื้อฝากค่อยว่ากันอีกที เราเจอจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับก็คือตลาดที่อยู่ด้านหลังเราด้วยแหละ แต่ว่าเราต้องปั่นไปจอด คือจักรยานแอปเนี่ยมันต้องจอดในที่ของมันนะ จอดโมั่วซั่วไม่ได้ซึ่งก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ทำให้มัน ไม่เลอะเทอะเมืองไง ซึ่งจุดจอดก็มีเยอะอยู่นะแต่ว่าเราต้องหาเอานิดนึงแต่เขามี GPS บอกแหละครับอยู่แถวๆริมน้ำปิงเนี่ยแหละเลี้ยวมาเจอพี่สองแถวรถแดงเต็มเลยนะครับเนี่ย ค่าโดยสารคนละ30 บาทนะไม่เกินนี้ อาจจะถูกกว่านี้ก็ได้ถ้าเราไปใกล้กว่านี้เราเปิดแผนที่ในแอปนะครับบอกว่าจุดจอดของเราเนี่ยแถวๆนี้คือตรงไหนเขาก็บอกว่า ถ้าจุดจอดใกล้ๆตลาดวโรรสเนี่ยก็คือตรงสวนสาธารณะข้างหน้านี่แหละครับ นิดนึง เจอแล้วครับจุดจอดเห็นมีจอดอยู่หนึ่งคันนะ นี่เลยครับผมมีเพื่อนเราถ้ามีเพื่อนเราจอดอยู่อย่างเงี้ยมันก็หาง่ายไง แต่ถ้าไม่มีนี่ก็ ต้องคอยสังเกตดีๆ QR code ที่เราจะต้องมาสแกนนะเวลาจอดเสร็จก็ต้องมาสแกนตรงนี้ เราก็จอดรถจักรยานมาที่เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ก็เข้ามาในตลาดครับไปหาของกินไม่รู้ว่าร้านปิดไปแล้วหรือยังนะเพราะนี่ก็เย็นมากแล้วจะ5 โมงอยู่แล้วฮะ ร้านเราที่ต้องการยังไม่ปิดนะครับเปิดอยู่ แคปหมูหน่อยจ้า
จ้ามีติดมันไร้มันหมู
ติดมันคือแบบนี้ป่ะ
ใช่จ้ะไม่ได้เป็นหนังติดเนื้อติดมันค่ะ
อันนี้อันนึงแล้วก็ น้ำพริกหนุ่มแบบเผ็ด
ลูกค้าเดินทางนี้ค่ะ
ถุงเล็กไม่ครับเดี๋ยวกินเลยนั่นแหละ ใช่ เป็นไอ้นี่ดีกว่า
ครึ่งกิโล
เอาอันนี้ดีกว่ากินง่ายกว่า
เอาตัวไหนค่ะ
ถ้ามีนี่มันจะค่อยเหมาะกับข้าวเหนียวหน่อย
ขีดหนึ่งค่ะ
เราก็ได้ของที่เราต้องการมาแล้วนะครับในตลาดก็คือเป็น แคบหมูพริกหนุ่มแล้วก็มีหมูทอด ข้าวเหนียวด้วยนะ เดี๋ยวเราจะปั่นไปหาเหลี่ยมสวยๆกินกันนะ <laughs> แบบริมน้ำดีกว่า ตอนนี้ผมปั่นอยู่แถวๆถนนไนท์บาซ่านะเรียกได้ว่าช่วงเวลาประมาณ5 โมงเย็นนี้ ไนท์บาซ่านี่เงียบกริบเลยนะยังกับป่าช้าเลยทีเดียว <laughs> คงยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะมาเที่ยวกันนะ อีกอย่างหนึ่งผมว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่เขาจะมีถนนคนเดิน คนก็อาจจะไปเดินที่ถนนคนเดินเยอะกว่าก็ได้นะ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับจุดหมายของเราในเย็นนี้นะที่จะเป็นจุดกินแคบหมูของเรานะก็คือที่คลองแม่ข่านั่นเองครับ บรรยากาศดูดีเลยนะฮะถึงแม้ว่าตอนนี้ ยังไม่มืดเท่าไหร่นะแต่ก็เริ่มเปิดไฟแล้วล่ะจะเป็นช่วงซักโพเพลนะน่าจะสวยเลยดูร้านฝั่งซ้ายมือนะครับโอ้ดูดีมากเลยเนี่ย โคตรงามร้านนี้ ทางขวามือเนี่ยเป็นลมเหมือนกับอิซากายะนะฮะร้านเหล้าแล้วกับแก้มอะไรอย่างงี้อันนั้นก็คือจะเป็นโนบิตะใจแอนและชิซุกะกำลังชี้ปลาชี้อะไรอยู่นะ <laughs> เรากำลังเดินหาเหลี่ยมที่เราจะนั่งแล้วก็กินแคบหมูอยู่นะฮะผมกะว่าจะเดินให้สุดก่อนใกล้แล้วข้างหน้าจะเป็นสะพานเหลืองแล้ว ก็พอแล้วนะครับสำหรับการปั่นจักรยานสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปเดินถนนคนเดินต่อไปครับ ช่วงเวลานี้เราก็มาอยู่ที่ถนนคนเดินแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เขาก็จะเป็นถนนคนเดินนะฮะ โคตรเยอะพูดง่ายๆว่าคนแห่มาที่นี่จนไนท์บาซ่าเหงาไปเลยนะเยอะจริงๆครับถนนคนเดินเส้นนี้ โคตรคึกคัก ถนนเส้นนี้ถ้าเราเดินตรงไปเรื่อยๆก็จะไปเจอกับวัดพระสิงห์เลยนะเราก็มาเดินเล่นดูว่าคนต่างชาติเขามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเขามากินอะไรนะฮะเหมือนขวามือนี่จะมีอะไรน่าสนใจอยู่ครับ เราเข้าไปดูทางขวามือนี้กันดีกว่า เป็นทางเข้าวัดนะ โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นะครับที่นั่ง ให้พี่ๆที่เข้าไปซื้อของแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ลานโล่งข้างวัดเลยบรรยากาศดูดี มันจะมีร้านนะเป็นซุ้มเล็กๆน้อยๆนะมีซูชิด้วยมีเกี๊ยวซ่า นี่ด้วยครับข้าวโพด ว้าวไฟลุกท่วม มันคือมันอะไรอันนี้ อ๋อมันอบชีสมันไทยเนี่ยเหรอ มันฝรั่งอ๋อมันฝรั่ง มันไทยไม่มีนะ <laughs> มันไทยคือมันสำปะหลังอะนะ <laughs> กินไม่ได้ ผมวนมาแถวนี้ดูโล่งดีครับ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราไปที่คลองอะไรนะสักอย่างคลองแม่ข่าเนี่ยยังไม่ได้นั่งกินเลยนะพอดีตรงนั้น วิวสวยแต่ว่าน้ำมันเหม็นเน่าไปหน่อยครับ ผมว่าผมนั่งกินตรงนี้ดีกว่าเราก็ได้ที่นั่งของเราเรียบร้อยเลยไงโอ้โห ก็อิ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนกินไม่ได้ถ่ายพอดีฝนตกมานะก็ต้องแบบว่ากินหลบๆซ่อนๆนิดนึง <laughs> ตอนนี้ฝนเริ่มเบาก็ออกมาเดินเล่นนี่ครับสองข้างทางที่ผมเห็นนะครับก็จะมีทั้งของกินและก็ของซื้อของขายเนี่ย ปนกันไปเลยนะคือไม่ได้แบบว่าจัดโซนอะไรนะเราก็เดินมาเจอวัดที่สองครับ โอ้ดูดีนะเป็นแบบว่าพอเป็นลานวัดใช่ไหมเขาก็เอาเก้าอี้มาตั้งเลย แล้วข้างในก็มีแบบเป็นร้านค้ามาดูบรรยากาศด้วยครับร้านนี้แบบร้านเป็นเหมือนฝรั่งฝรั่งนะแต่ด้านหลังเป็นวัดไทยโอ้เป็นไงคอนทราสต์ดีไหมเอ้ยซุ้มนี้ดีนะเป็นแบบที่นั่งเล็กๆอารมณ์คล้ายๆขันโตกนะฮะ นั่งกินกันใต้ต้นไทรฮะ ไทรยักษ์ ร่มดีด้วย แล้วก็โดนฝนเล็กๆน้อยๆครับไม่เยอะมาก สตรีทฟู้ดโซนวัดนี้สวยดีบรรยากาศแจ๋วเลย ถ้าเมื่อยเราก็มานวดเนี่ยเรียงเลย <laughs> มีเก้าอี้แบบ มีเป็นร้อยครับผมเก้าอี้เป็นร้อยที่
อะไรไหมครับ
นมหวานนี่หว่าครับ
ครับเอารับอะไรดีครับ
เฉาก๊วยครับ อ๋อเป็นแก้วแก้วแบบนี้
เฉาก๊วย สมน้ำเชื่อมนะ
พี่แนะนำไหมร้านพี่ต้องกินอะไรดีเด็ดๆเลย
รสช่องสิครับผมร้านผม
อ๋องั้นเอาละช่องก็ได้ครับ
ผมรสช่องผสมเฉาก๊วยนะฮะ
<laughs> ได้เลยครับผม
ครับ
อ๋อใส่เฉาก๊วยด้วย
ครับผม
เฉาก๊วยเป็นเส้นเล็กๆนี่เหรอครับ
ครับได้ครับ
เท่าไหร่ครับแก้วนี้
45 บาทครับผม
45 บาทลดเหลือเท่าไหร่ครับผม
ลดเหลือ45 บาทเท่าเดิมครับผม
โอ้โหสุดยอดพี่ใจดีมากเลย
<laughs>
<laughs> เราก็เดินจนถึงสี่แยก ลาดดำเนินครับผม มุมนี้ ได้พักหายใจนิดนึงนะ <laughs> คนโคตรเยอะ โอ้ตรงสี่แยกลาดดำเนินนี่ ถนนคนเดินมีทั้งซ้ายและขวาหน้าและหลังเลยนะโอ้โห ฝนก็ปล่อยๆปอแปะปอแปะ ขวามือนี่เป็นวัดนะฮะแต่เพลงนี่อย่างเทคเลย <laughs> ปลุกพระปลุกพระ คึกคักกันใหญ่เลยนะครับ ซื้ออะไรกันเนี่ย เราก็เดินมาจนกระทั่งเจอเขากับสี่แยกที่2แล้วครับ แต่ยังไม่ถึงวัดพระสิงห์เลย <laughs> วัดพระสิงห์อยู่ไหนวะ ก็มันไกลอย่างนี้ เราเดินมาเจอเขากับวัดทุ่งยูครับซึ่งช่วงเวลานี้นี่แบบฟ้ากำลังสวยเลยนะ เราปล่อยให้พี่ๆทางต่างชาติเขาเดินช้อปปิ้งไปเรามาดูชมวิวกันดีกว่าครับ โอ้โหเป็นไง โคตรงามช็อตนี้โอ้สวยมากเลยนะฮะสีทองตัดกับสีน้ำเงินนะท้องฟ้าตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักทุ่มตรงเลยครับ ว้าวสวยว่า หลังคานี่เป็นไม้อยู่เลยนะฮะแต่ตัวโบสถ์เป็นหินอ่อนฮะและแล้วในที่สุดเราก็เดินมาจนกระทั่งสุดถนนคนเดินอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ จากฝั่งเริ่มต้นคือประตูท่าแพใช่ไหมครับ เดินมาเรื่อยๆจนกระทั่งข้างหน้าผมเนี่ยคือวัดพระสิงห์แล้วครับ อยู่ตรงนี้เลย และสำหรับคลิปนี้นะครับวันแรกของการเดินทางมาเชียงใหม่ของผมนะในทริป4วัน3คืนเที่ยวเมืองเชียงใหม่ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะไปพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ